สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูกรงอนุบาลลูกเป็ดนะคะ อันนี้คือ ลองทำแบบพื้นยกสูงนะคะ เพราะว่า เคยเอาไว้กับพื้นดินแล้ว แต่ว่า จะเรียกยังไงเดี๋ยวเขาเป็ดเขาขาอ่อนง่ายนะคะ ก็เลยจะลองทำวิธีแบบ ยกกรงยกพื้นสูงนะคะ เพื่อลดปัญหาการ ลูกเป็ดขาอ่อนนะคะ ลดการชื้นแฉะ ของพื้นดิน แบบนี้น่าจะปลอดภัยกว่าการ ปล่อยลูกเป็ดตรงพื้นดินตอนเราอนุบาลลูกเป็ดนะคะ ตัวนี้เราใช้ อันนี้เป็นของเหลือใช้จากที่บ้านนะคะ เป็นไม้ซึ่งอีตัวเนี้ยเมื่อก่อน เป็นกี่ทอผ้าของแม่นะคะ แล้วก็เราเอามาดัดแปลงโดยการ ตัดครึ่ง กี่ทอผ้ามันก็จะสูงขึ้นไปเนาะ อันนี้เราก็เอามาตัดครึ่ง แล้วก็ ให้ทำยกพื้นสูงขึ้นมาค่ะ ตัวนี้ แล้วก็ล้อมกรอบเป็นสี่เหลี่ยม ตัดตะข่าย ตัดตะข่ายแปะข้างๆ แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าหน้าหนาวคือเราต้องหา ถุงปุ๋ยนะคะ มาแปะอีกข้างนึงเพื่อสร้างความอบอุ่นให้เขานะ ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าอย่างเงี้ยมันเหมาะกับการที่ว่ามันเป็นหน้าร้อนที่คือให้ลมโกกได้ แล้วก็ ส่วนข้างล่างเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ตรงตัวตรงกลางเราใช้เป็นไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่ เพราะว่าลูกเป็ดเนาะตัวเล็กเรายังไม่ได้แบบ เขายังไม่ได้มีน้ำหนักเยอะเราใช้แค่นี้ก็พอนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ซื้อตะข่ายมา ทำเป็นตัวพื้นอย่างนี้ ตัวพื้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำตัวข้างๆ อันนี้ adapt จากของเหลือใช้นะคะ คือกี่ทอผ้าของแม่ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะลองเอาลูกเป็ดมาลงค่ะ อันนี้อนุบาลน่าจะได้สัก200ถึง300ตัวนะคะ 200ถึง อันนี้มันคือมันกว้างอยู่ ถ้า เราจะแบ่งเป็น2ล็อกก็ได้ ถ้าแบ่งเป็น2ล็อกน่าจะโอเคกว่านะคะ ฝั่งละ100อันนี้คือเผื่อระยะตอนที่เขาโตแล้วนะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆเลยทำง่ายๆ เดี๋ยวจะมาทดลองเอาลูกเป็ด ยืนกรงกันค่ะ เพราะว่าวันนี้ลูกเป็ดออกพอดี ลูกเป็ดบาบารี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็จะ เอาอาหารวางตามมุมเลยนะคะ เรามองตรงที่ว่ามุมไหนที่ว่าไม้เราค้ำแล้วมันหนาๆเงี้ย เอา น้ำวางมุมนึง อาหารวางมุมนึง แล้วก็ เราจะหย่อนไฟกกลงมานะคะ ส่วนตอนกลางคืนถ้าเราอยากให้อบอุ่นมากๆอะค่ะ หนูคิดว่าจะต้องหาไม้ไผ่อะค่ะ ไม้ไผ่ผ่าซีกนะคะ แล้วก็เอามาวางพาดเอาไว้ เอามาวางพาดแล้วก็หาผ้าใบอะค่ะ ผ้าใบฟ้าขาวอะค่ะ ปิดข้างบนเพื่อความร้อนจะได้ไม่ออกนะคะ แล้วก็กันพวกนกที่หากินตอนกลางคืนด้วยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะต่อไฟแล้วก็หย่อนลงมา แล้วก็ให้อยู่ตรงกึ่งกลาง หย่อนแล้วให้อยู่ตรงกึ่งกลาง เอาของเหลือใช้มา adapt ค่ะ เพราะว่าช่วงฝนที่ผ่านมาค่ะ เราฟักลูกเป็ดออกมาเองอะค่ะ ได้เยอะมาก แต่ว่าฝนตกทุกวัน ฝนตกหนัก ทำให้พื้นที่ว่าเราอนุบาลตรงเนี้ยค่ะ มันเฉอะแฉะเนาะ แล้วก็ทำให้ลูกเป็ดขาอ่อน ซึ่งการจัดการการดูแลคือยากมาก ทั้งที่เราใช้ปูนขาวโรย ใช้ยาฆ่าเชื้อยังไงต่างๆแล้วอะ เขาก็ยัง มันก็ตายเยอะเนาะค่ะนะ เปอร์เซ็นต์รอดก็คือน้อยมาก เราก็เลยตัดปัญหา เอายืนกรงดีกว่า เพื่อตัดปัญหา เพราะว่าลูกเป็ดเนาะ ตัวนึงก็ตัวละ40 บาทแล้วอะค่ะ บาบารี่อะ ตาย1ตัวก็หายไปแล้ว40 บาท ค่าอาหารที่เราอนุบาลเขาไปอีกล่ะ ก็เลยตัดปัญหา เอายืนกรงดีกว่าค่ะ มาตรฐานกว่ากัน แล้วก็ปลอดภัยกว่าเยอะ ตัวข้างล่างก็คือ เราจะไม่มีอะไรรองข้างล่างนะคะ เราก็ให้ขี้เขาลงไปข้างล่าง แล้วก็เดี๋ยวต่อไป ไม่ใช่ต่อไป ก็คือเราก็จะปล่อยไก่อะค่ะ ให้เขาคุ้ยเขี่ยกันเอง แล้วก็เป็ดไซส์โตเขาก็จะได้เข้าไปนอนข้างล่างได้ ตรงเนี้ยค่ะ นี่ เตรียมรื้อออกหมดเลยค่ะเนี่ย ฝั่งนี้เราเอาไว้เลี้ยงเป็นเป็ดพ่อแม่พันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะ เป็ดพ่อแม่พันธุ์ แล้วก็ถ้าเราเลี้ยงเป็ดอะ แล้วเราไม่อยากให้ขี้เป็ดมันกองกันเยอะๆหนาๆ หนูแนะนำให้ควรให้มีไก่อยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าไก่อะเขาจะช่วยคุ้ยเขี่ย ทำให้ขี้เป็ดอะมันแห้ง แล้วมันไม่หมักหมม เนี่ยค่ะ อันนั้นไก่ตะเภาทองนะคะ ไก่ตะเภาทองที่บ้านมีพ่อแม่พันธุ์ตะเภาทอง เราก็เลยเพาะตะเภาทอง แล้วก็ผสมกับไก่ชนที่บ้าน ไก่ชนเหลืองหางขาวนะคะ อันนี้เป็นเล้าขุนเราค่ะ อันนี้ลูกเป็ด ตอนนี้เที่ยงนะคะ ร้อนมากเลย นี่ห่าง เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนนะเราอนุบาลไว้ตรงเรานั้นนะคะ เห็นพาลีไหมคะ เดี๋ยวพาไปดู เนี่ยค่ะ อันเนี้ยเราไว้เมื่อก่อนอ่ะ เราไว้ อนุบาลลูกเป็ด แต่ทีเนี้ยก็คือ เนาะพอฝนตกแล้วอ่ะ มันเฉอะแฉะ เป็ดก็เยอะขี้มันก็เฉอะแฉะอะไรเต็มแล้วทำให้เป็ดขาอ่อน ตายไปเยอะมากช่วงก่อน เนี่ยค่ะ เรา ตรงนี้เราก็เลยกลายเป็นว่าตรงเนี้ยเราจะโละละ เราจะไม่เอาละ เราจะไม่อนุบาลเอาไว้ อาจจะแบบเก็บไว้รักษาพวก เป็ดป่วยหรือว่าเป็ดที่เขากินอาหารไม่ทันเพื่อน เราก็จะเอามาไว้ในนี้ หรือพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเก็บไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ ของที่บ้าน ตอนนี้เป็ดเหลือน้อยมากช่วงก่อนฝนตกเนาะ แล้วงูเหลือมเข้าค่ะที่บ้านนะ ตัวเบ้อเริ่ม <laughs> เป็ดหายไป50ตัวค่ะ เพิ่งจะมารู้ตัวตอนที่ว่า เราดักตะข่าย เอาไว้หน้าบ้านนู่น แล้วฝั่งตรงเนี้ยมันจะเป็นสระน้ำ แล้วเป็ดตอนกลางคืนนะเป็ดห่านเขาจะชอบเล่นอยู่ตรงนู้นเลยไปตรงนู้นเลยค่ะ ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่างูเข้าจนเรามาทำตะข่ายติดตรงนั้นนะคะ กลายเป็นว่างูติดตะข่ายแล้วตัวแบบโอ้โหเบ้อเริ่มเลย แล้วเรามานั่งนับเป็ดเราว่ามันหายไปเท่าไหร่ สรุปคือหายไปราวๆ50ตัวเลยอะค่ะ เสียดายมาก เราไม่รู้เนาะเพราะเป็ดเยอะเราก็ไม่ได้นับทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ มานับอีกทีก็คือตอนเจอตัวงูแล้วก็หายไปแล้ว50ตัว ก็เสียดาย ตรงนู้นเป็นเล้าไก่ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นเลี้ยงนกกระทา นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กรงอนุบาล วันนี้พามาดูกรงอนุบาลแค่นี้นะคะ ใครที่จะ เอาไป adapt หรือไปดัดแปลงก็คือโครงตามนี้เลยนะคะ หนูว่ามันดีถ้าเราทำกรงอนุบาลแบบนี้ มันดีกว่าการที่ว่าเราให้ลูกเป็ดอยู่กับพื้นดินเลย เพราะว่าถ้าอันเนี้ยคือถ้ากรงอนุบาลเราให้ ลูกเป็ดขึ้นอยู่บนกรงเลยใช่ไหมคะ น้ำหรือน้ำที่เขากินหกมันก็จะลงข้างล่าง มันไม่เฉอะแฉะอยู่ข้างบน มันไม่เป็นแอ่ง แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ลูกเป็ดจะรอดเนี่ยคือเกือบ 100% นะคะ ถ้าแบบนี้นะ ถ้าทำแบบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่างอาหารน่ะ ถ้าเป็ดเล็กอ่ะเขากินแล้วมันตกมาข้างล่าง เป็ดตัวใหญ่หรือไก่อ่ะ เราก็ ยังสามารถกินได้อยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่าทำแบบนี้ดีกว่าที่จะให้ลูกเป็ด มาอยู่กับพื้นดิน อันนี้สำหรับคนที่คิดที่ว่าเราจะทำเป็นโครงการใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงหรือเพิ่งหัดเลี้ยง ไม่ต้องทำอย่างนี้นะ มันสิ้นเปลืองเปล่าๆนะคะ ให้เลี้ยงกับพื้นดินอย่างนี้แหละ แต่ว่า เราหมั่นเปลี่ยนที่เขาย้ายที่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อไม่ให้พื้นดินมันเฉอะแฉะหรือมีน้ำขังนะคะ อันนี้เป็นข้อแนะนำของหนูนะ แล้วก็ส่วนที่ เป็ดถ้าเป็นโรคขาอ่อนแล้วเป็ดเล็กๆอะค่ะ เราจะค่อนข้างสังเกต จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ถ้าเป็นไซส์อย่างเงี้ยเราถึงจะเริ่มเห็นนะ ถ้าเป็ดเล็กแล้วเป็นโรคขาอ่อนหนูแนะนำให้ใช้ยาลาโนพัทนะคะ ผสมอาหารกับผสมน้ำนะ ให้กินทุกวันจนกว่าจะหาย อย่างเงี้ยค่ะ เป็นยาลาโนพัทเป็นเนื้อผงสีเหลืองๆนะคะ เป็นกระปุกนึงอะค่ะกระปุกใหญ่ๆที่บ้านจะมีติดไว้ตลอด ถ้าช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยค่ะ ที่บ้านจะใช้ผสมก็คือผสมอาหารอาทิตย์ละ1ครั้ง เพื่อกันเอาไว้นะคะ ถ้า เป็ดจะป่วยหรือไม่ป่วยก็ตาม แต่ว่า ให้เราผสมอาหาร กันไว้อะค่ะ อาทิตย์ละ1ครั้งก็พอ เนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็ถ้าเรายืนกรงอย่างเงี้ย ให้เป็ดยืนอยู่ข้างบนอะแล้วอาหารเศษอะไรมาตกมาก็คือ ไก่เขาก็จะได้คุ้ยเขี่ยข้างล่าง เขาก็จะได้มีเศษอาหาร ไก่กิน ถ้าได้กินอาหารเป็ดอะค่ะ เขาตัวโตเร็วมากนะ ตัวโตอกแน่นเลยอะค่ะ นี่มันจะได้ไม่ทิ้งเสียเปล่าๆเนาะ โอเคค่ะ วันนี้มาแนะนำตามนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ